ไฮสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Dark and Darker นะครับผมซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมอัดเอาไว้ในระหว่างที่เล่นกับเพื่อนนะครับตอนแรกตั้งใจที่ว่าจะอัดเล่นๆเฉยๆนะไม่คิดที่ว่าจะแบบจะมาตัดคลิปลง YouTube นะครับแต่เพื่อนบอกเอ้ยไหนๆก็อัดแล้วอะเอาลงเลยนะผมก็เลยอ่ะโอเคก็มานั่งตัดคลิปเอามาลง YouTube กันนะครับเพื่อที่จะไม่ดูน่าเบื่อกันไปเนาะเอาเป็นว่ายังไงก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ เออ เกมเริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ ออกไปเปิดข้างนอกได้ไหมอะมัน
โอ้โห
บางคนอื่น
รองเท้าอะ
เฮ้ยบอสอีกแล้วป่ะ
ฮะไหน
ไม่ใช่บอสไอตัวหานั่นน่ะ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 ตัวที่เราแบบตายกันตอนนั้นน่ะ
ใช่เหรอ เชี่ยไอตัวใหญ่อีกแล้ว
นี่เว้ยนี่เว้ยนี่เว้ยมานี่มานี่มานี่
rematch ดิไอ้เหี้ย rematch ดิ
เฮ้ยเนี่ย มาข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
rematch ดิ โอ้ โอ้มันมันตีมันตีสามฮิตตัวนี้มันตีสามฮิต หนึ่ง
เฮ้ยลากมานี่ดิ หลบหน่อยหลบหน่อยจะยิงแล้ว
สู้อยู่
อยู่ไหนวะ
อ้อ
ไอ้มาร์คอยู่ไหนอะ
ข้างหลังอ่ะหันมาดูดิ
อ๋อ
ขึ้นมาข้างบนนี่มันมันไม่ตีนะเลย
อ่ากูจะอยู่หลบมุมหน่อย
มันเกาะมันตีกล่องพังเลยไอ้เหี้ย อู้เก่งจังวะ
อุ้ยโหมันฟันถึงโดนด้านหลังด้วยเหรอวะ มันเป้งมันเป้ง
เฮ้ยตายแล้วป่ะ
ตายตาย กูจะตายด้วยไอ้เหี้ย
มียาใหญ่ตรงเนี้ยเมาดิ
ฆ่าไอ้เหี้ยก่อน ติด
แต่จริงๆขึ้นไปบนนี้ก็ได้นะเว้ย
เฮ้ย ยายามียาโอ้โหโอ้โหมีเดนเบนเดดเบนเดด
ตีโดนอยู่ดี
เอาให้สุดหล่อเลย
แต่ โอเคกูนั่งละ โอเคเลือดเต็มแล้ว อ่ะ มา
นี่ต้องรีบหาทางออกไว้ก่อนนะ
อุ้ยเอาว่ะ
ใครมีโบะมั้ง
ระวังนะเว้ยอันนี้แหละที่มันพุ่งตีไอ้เหี้ย
เฮ้ย ถ้าเราช่วยกันตีมันก็น่าจะตายเร็วอยู่มั้ง
อุ้ยมันพุ่งได้เหรอ
มันพุ่งตี
โอ้ย
โอ้โดนกู
ไอ้เหี้ย มันหนืดอะไรอ่ะ
มันถ้ามันตีมันหนืดไง
<laughs> มันหนืดเหรอ ถ้ามันหนืดก็
ใช่
ความเร็ว
โอ้ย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 ชิบหายละ
เชื่อมันตี
โอ้ยทำไมมันเลยกูเฮ้ย
เพราะว่า damage มึงเยอะมากเลยนะฟุก ปกติแม่งกูยิงไม่หันมาดูเนี่ย
เดินวนดีกว่าไอ้เหี้ย
เชี่ย <laughs> damage ธนูไม่มีเลยไว้มันดูไม่สนใจธนูเลย
กูไปยิงมัน
เออตีกองโดนตีเลยนะ มาแล้ววะ
จุกไปเลยจุกไปเลย
โอเค
ตายทีไอ้เหี้ย
กางเกงว่ะ
ใครเอา magic resistance ไปวะเดี๋ยวกูเอานี่ไปเองนะ
เนี่ยโบ
เติมเลือดครับ เฮ้ย ทำไมกูได้เสียงมอน
แม่ลูกมีนะ
นั่งก่อนเลย
You can have anyone you want. Why would you wanna be with me? I'm nothing special.
โอ้
แม่กูโดดมาจากตรงเนี้ย
Skeleton สองนัดนะเว้ยอย่าชะล่าใจนะ มันยิงสองนัดนะ
อืมเต็มหัวหมดเลย ไม่มีโบเหรอเดียวเดียว
เฮ้ยมาเยอะมาเยอะ
อู้ ใหญ่ โอ้
โอ้ยเชี่ยตกใจแต่
หายกูจะตาย กูไง
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย
วูบเลยกู
โอเค ไอ้เหี้ยแม่งตีโคตรไกลไอ้สัตว์แล้วกูมีดโง่ๆอ่ะ
<laughs> เลยมากอีกแล้ว <laughs> Last man standing สุด suffer
มาข้างหลังแล้วได้ยินเสียงอยู่ เฮียเจอฟันทองกูเว้ย กูฟันทองด้วย
มีแอปเปิลทองเลยอะ
มาดิ
เก็บดาบเพื่อนด้วยนะเว้ย
สองทีอ่ะเอ้ย อ้าวเกือบตายแล้วนี่วะต้องเอาไปด้วยจริงๆดาบเนี่ยรอบแรกไม่ได้เก็บไปจะลองเลย ไอ้เชี่ยมีด มีดคู่ด้วย โอ้
เอาดาบกูไปใช้ไป โอ้เยอะว่ะ อยู่ที่แคบไม่ดีนะเนี่ย ไฮช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
ถล่มหรือเปล่า
ดินถล่มแล้ว โอ้โห ตัวดาบยาว
ไอ้เหี้ยหอกเนี่ย
เชียหอกด้วย
เออหอก เฮ้ยแต่มันบางเว้ย
ตีแกยังวะ
ดาบโอพีไง
เฮ้ย
ไปดรอปดาบที่อะไรมาไม่รู้เนี่ย
ธนูเหี้ยในฟันดาบอย่างนี้
เออแต่ถ้าดูปัญญาอ่อนที่หายเลยดีเลยอะเฮียประตูแบบนี้มัน เปิดเลย ประดึงโอ้ยเฮียประตูวะ นั่นน่ะอันน่ะที่วาร์ปหนีอ่ะนั่นน่ะเห็นไหม
ไปเลยไปเลย
เปิดเลย
เสียดายแม่งแบบตายซะก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันไม่ได้ไกลจากเรามากด้วยนะจากเมื่อกี้อยู่โคตรใกล้เลยนี่หว่า
เออ
ระวังเจอคนมาแย่งนะเว้ยอันตรายจัดอะ มอนก็ต้องสู้คน
โอ้ยเฮียตีสามทีไม่ได้
อย่าบอกนะมึงจะมาตายตรงนี้อะไม่ได้นะมึงมาตายหน้าประตูวาร์ปอะ ชิบหายละ
แต่ไม่ก็โอ้โหย
ดีมันบาง โอ้ ระวังระวัง ไปเร็วไปเร็ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยระวังระวังมอนบนหัว
โอ้โห
โอ้
จากข้างหลังไงข้างบน
ยเฮ้ยมึง เฮ้ยเฮ้ยมึงตายแล้วประตู
ไม่กูว่ามันหายไปไหนวะอย่างเงี้ยอยู่ข้างบนนู่น
เฮ้ย